เริ่มแรกก็เป็นโครงการของหลวงพ่อในวัดเนาะค่ะ หลวงพ่อพระครูศรีธรรมวิบูลย์นี่แหละค่ะ เพิ่นจะมีโครงการเฮ็ดสมุนไพรต่อเนื่องจากหมอชาวบ้านนะคะ แต่ก่อนนี่จะมีหมอชาวบ้าน พอมีกลุ่ม มีวัตถุดิบในหมู่บ้านนะคะ เพิ่นก็เลยอยากให้เฮาเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เพิ่นก็เลยให้ครูมาอบรมในการจัดว่ามีอุปกรณ์หยังแหน่ ส่วนผสมหยังแหน่จั่งซี้นะค่ะ เฮาจะจับกลุ่มกันอยู่ประมาณปี 46 ค่ะ 2546 ก็เริ่มมาจาก 47 ก็เริ่มจะมีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เนาะ หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลขึ้นมาบัดนี้ ก็มาเป็นโอท็อปในช่วงที่ประมาณ 49 นะคะ คัดสรรแหน่ ลงทะเบียน คัดสรร ก็เลยกลายมาเป็นโอท็อปค่ะ เป็นสินค้าที่ขายออกจำหน่ายได้จั่งซี้นะคะ มันจะเป็นองค์รวมคือตอนช่วงที่เรียนอยู่เนาะ มันจะมีทุกอย่างเลยค่ะ มีแชมพู มีครีมอาบน้ำ มีพวกยาล้างจาน อิหยังนี่ค่ะ เพิ่นจะมาอุดหนุนกันเบิดเลยค่ะ มียาหม่อง ยาดม ยาพิมเสนน้ำ น้ำมันเหลือง แต่ว่าหัวใจหลักที่หลวงพ่อเพิ่นพาเฮ็ดอีหลีนั่นก็คือน้ำมันเหลือง น้ำมันนวดโตนะคะ ตอนนี้มีกลุ่มสมาชิกอยู่ 60 คนค่ะ ในหมู่บ้าน เขาเจ้าก็จะปลูกบ้านไผบ้านมันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีหน่วยงานของเกษตร เพิ่นจะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของสมุนไพรพืชสดนะคะ ที่พากันออกไปเบิ่งกันนะคะ แล้วบ้านเพิ่นก็ให้กลุ่มของเพิ่นอีกทีหนึ่งปลูกให้เฮาค่ะ ปลูกให้กับเฮาก็มาเป็นส่วนของแปรรูป แปรรูปแห้งเพื่อจะออกจำหน่ายได้ค่ะ ข้างนอกก็จะมีต้นทุนสูงในการไปรับไปซื้อ แต่ว่าถ้าในหมู่บ้านเฮานี่ก็มันก็บ่มีส่วนของค่ารถค่าหยังไปแม่นบ่คะ เฮาก็สามารถปลูกกันเองได้ สร้างรายได้ในชุมชนจั่งซี้นะคะ แล้วก็มันก็จะเพียงพอ เพราะว่าสมุนไพรส่วนมากแหละจะเป็นสมุนไพรที่เพิ่นเอามาเฮ็ดกินเองในหมู่บ้านเลยค่ะ จุดเด่นของเราก็คือเรามีวัตถุดิบในหมู่บ้านเลย บ่ได้ออกไปข้างนอกค่ะ ก็จะมีศูนย์เรียนรู้นะคะ ก็สามารถมีศูนย์เรียนรู้ถ้าบ่ติดกับว่าโรคโควิดนี่ก็เราก็สามารถอบได้ เข้ามาใช้บริการได้นะคะ ขอขอบคุณทางหน่วยงาน ทางทีมงานอาจารย์นะคะ ที่สนับสนุนหน่วยงานพัฒนาชุมชน ที่ให้ทุนในการอบรมในการสร้างแบรนด์สร้างประสิทธิภาพให้กับการตลาดค่ะ ให้กับทางกลุ่มนะคะ แล้วก็อาจารย์เมาวนที่ให้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ที่ทางกลุ่มก็เป็นมีแต่พวกแม่ๆเนาะส่วนมากเด็กน้อยเขาก็บ่ค่อยมาเฮ็ดนำเฮานะคะ แต่ว่าเฮาก็ดีมีผู้สนับสนุน หลายๆหน่วยงานค่ะ ทั้งภาคเกษตรแหน่ อบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่นก็เล็งเห็นคือกันค่ะ